สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากขายของกลับมาครับนี่มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เพิ่งเก็บของเข้ามาครับมื้อนี้ ขอบคุณคุณพี่นะครับเนาะมาจากวงเวียนใหญ่ครับมาซอยอุดหนุนปลาดุกไฟนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับมาจากวงเวียนใหญ่นะครับเนาะ ดีใจมากเลยครับบ่คิดว่าพี่เพิ่นสิมาหาครับไก่นะครับเนาะจากวงเวียนใหญ่ครับ เข้ามาแล้วครับเหลือบ่หลายครับมื้อนี้ให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเป็นคนลงอยู่ครับนี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ที่อยู่ซอยเพชรเกษม48แยก37ครับอันนี้ ผู้จัดการ ผมย้ำเศร้าสีดำก็เก่าอีกนะครับคุณ <laughs> นี่ครับของเหลือมาเมื่อนี้ครับ
แล้วปลาดุก
และปลาดุก พอดีพี่สาวเรามาจากเวียนใหญ่แล้วว่าเรามาซอยอุดหนุนครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่นี่ครับเนี่ย นี่ครับตรงป้ายเลยครับเนี่ยแยก ตอนนี้กเวลา9:30ครับผมเข้ามาแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับเนี่ย ตอนนี้เพื่อนให้นั่งกินได้แล้วนะครับเนี่ย พี่น้องผ่านไปผ่านมากะแวะอุดหนุนได้ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับอุดหนุนอย่างเดียวพี่น้องครับช่วงนี้ โอ้ดีใจครับพี่สาวเรามาจากวงเวียนใหญ่นะครับเนาะมาซอยอุดหนุนป่านี่ครับเราโทรมาหาผู้นี้รับครับเนี่ย บอกทางเพื่อนไปแจ็คบอกผิดบอกเถือก <laughs> เพราะว่าที่ผมไปขาย ของอาจจะอยู่ซอยบางแวก104นะครับเนาะใกล้เซเว่นเลยครับ ตุนไก่แล้วเบิดแล้วบ่เนี่ย นี่ครับ
แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวห้องก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ นี่ตุนแล้วเป็นบางส่วนครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในนะครับเนาะ เป็นไงผู้จัดการ นี่ครับแวะมาได้ครับพี่น้องครับอยู่นี่ละ เพชรเกษม48แยก37ครับนี่ตุนกำลังสิได้ที่แล้วครับ
ใส่ไปละครึ่งหนึง
ได้แล้วบ่ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้พี่เพิ่นไป นะครับ อยู่กันจังซี่ล่ะครับผม ขายของแล้วก็เข้ามานี่คอยส่งก๋วยเตี๋ยวซอยเขาเจ้าครับ
เล็กใช่ไหมคะ
นี่ครับพี่น้องครับขาไก่ครับตุนฮ้อนๆ มื้อนี้พิเศษครับมีคอเล็กมีปลายปีกพร้อมได้ครับเนี่ย นี่ครับ
ไป ปลาร้าสุก
ก็จะมีเป็น หน้าอกไก่อีกอย่างหนึ่งครับหน้าอกไก่นะครับเนาะ
เอา40
นี่ครับ มีหน้าอกไก่ตุนไว้ครับเนี่ย เบิ่งคนขายครับแต่ละคนครับเนี่ย
นี่
<laughs> มีแต่ผู้ใหญ่ๆครับ
นี่
<laughs> เดี๋ยวให้เป็นขายของกันครับ นี่ครับไก่ตุนพี่น้อง ไก่ตุนไฟอ่อนๆครับบางขานี่ครับ โอ้นี่ครับ อยากเละอยู่ขานี่ นี่ครับ ที่จริงเอาออกได้แล้วนะครับนี่เปื่อยเบิดแล้วแม่นบ่ผู้จัดการ ปิดไฟเลยบ่นี่
ปิดได้เลย
หรือไว้จังซี่บ่
ปิดเลยไว้ท่านก่อน
ปิดไฟก่อนครับมันสิเปื่อยเกินเนาะครับเนาะ
เห็นลูกค้าอยู่
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ครับพี่น้องครับอยู่ เพชรเกษม48แยก37ครับ น่าจะเห็นผู้จัดการเขาอยู่นี่นะครับเนี่ยคนอ้วน2คนอยู่นี่ครับ <laughs> ร้านก็นั่งได้ครับเป็นให้นั่งกินได้นะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ
ไก่หมดแล้วจ้า
นี่ครับ แต่คลิปนี้ไปทราบนี้เนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งชมบรรยากาศกลับมาขอบคุณพี่สาวที่เรามาจากวงเวียนใหญ่นะครับเนาะแวะมาหาครับมาอุดหนุนปลาดุกไปครับมามืดนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ